ฮัลโหล ต้นไม้ สวยไหม สวยไหมคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป้านะ ป้านางจะพามาดูต้นไม้ ต้นนี้นะคะ เรียกว่า อัญมณี ดูคนหน้าดำๆ ต้นไม้สีชมพู ใช่ไหมคะ สวยไหมล่ะ เอ๊ะ อันนี้มันอยู่ในร่มเนาะ สีก็จะไม่สวยไม่ชัดนะคะ พอมาเจอต้นนี้นะคะ เป็นไงคะ สีชมพูแดง สวยมาก สวยมากค่ะ สวยมากนะคะ สวยมากค่ะ <laughs> ป้าขอบอก ป้าขอบอก <laughs> ป้านำเหนือ ป้านำเหนือนะคะ ป้านำเหนือ สวยนะคะ นะคะ อันนี้สีชมพู ใบสีชมพู อันนี้ป้าก็นำเหนือนะคะ ป้านำเหนือ <laughs> หน้าดำๆ อุ๊ย <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะ